วันหยุดพิเศษ สิบเอ็ด สิงหา นายจ้างสั่งให้มาทำงานต้องจ่ายค่าจ้างอย่างไร A จ่ายเพิ่มอีกหนึ่งเท่าเพราะถือเป็นวันหยุดราชการ B จ่ายเท่ากับวันทำงานปกติเพราะไม่ใช่วันหยุดตามประเพณีที่นายจ้างกำหนด C ไม่ต้องจ่ายเพราะไม่มีงานลูกจ้างนั่งเล่นทั้งวันเนื่องจากลูกค้าหยุด อันนี้ตอบอะไรกันคะ เอาตามที่ตอบเลยนะ
ตอบบี
ตอบ B เย่ เย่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 วันหยุดพิเศษนำนำมากำหนดเป็นวันหยุดตามประเพณีได้ไหมคะ ที่พลอยเคยบอกไปว่ามันมีแค่สามคุณสมบัติอะมีอะไรบ้างนะ มีอะไรบ้างนะ แต่นี้มันเป็นวันหยุด
ศาสนา
อ่า ศาสนา ราช ราชอะไรคะ ราช ราช
ราชการ
อ่า วันหยุดราชการ อีกอันนึง ท้องถิ่น ท้องถิ่นอะ
ธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่นครับ
อ่า โอเค สังเกตไหมคะ ทั้งสามอันเนี่ยไม่มีคำว่าวันหยุดพิเศษเลยนะ ดังนั้นวันหยุดพิเศษจะนำมากำหนดเป็นวันหยุดตามประเพณีได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ก็เท่ากับว่าสั่งให้มาทำงานมันก็คือวันทำงานปกติอะไม่ใช่วันหยุดตามประเพณีลูกจ้างก็ได้ค่าจ้างปกตินั่นแหละค่ะ ไม่ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม